นั่นเองนะคะ เกมเริ่มค่ะ เกมเสิร์ฟหลงเสิร์ฟก่อนนะคะ และเสิร์ฟดีค่ะ ลูกนี้กองทัพบกได้แต้มค่ะ ลูกนี้เสิร์ฟดีจริงๆค่ะ บอลกระดอนออกไปไกลเลยนะคะ
ด้านหน้าราม
ใช่ เกือบถึงหน้าราม เด็กต้องขี่มอไซค์ไปเก็บบอลนะคะตอนนี้ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะ ช่างภาพตากล้องก็กดภาพช้าไม่ทันนะคะ <laughs> หลายคู่เหลือเกินเริ่มงงกันไปหมดแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เริ่มเกมค่ะ เกมเสิร์ฟ4แต้มนี้เป็นของหลงนะคะ กองทัพบกเสิร์ฟค่ะ 1-0 เสิร์ฟครั้งที่1ติดเน็ตค่ะ เสิร์ฟใหม่ครั้งที่2ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เสิร์ฟครั้งที่ 2 กองทัพบกค่ะ เสิร์ฟป้ายลงมาเก่งเปิดได้ ปาดไปหลงเกี่ยวได้แต่เล่นต่อไม่ได้ค่ะ เป็นแต้มของราชนาวีค่ะ แต้มเท่ากันที่1-1ค่ะ ตอนนี้ เริ่มต้นเกมมาก็สูสีแล้วนะคะ ดูลูกเสิร์ฟลูกแรกหลุดไปค่ะ เสิร์ฟครั้งที่2นะคะ เสิร์ฟครั้งที่2ของกองทัพบกค่ะ เสิร์ฟไปง่ายๆ เก่งเปิด หัว เกี่ยวได้ค่ะ ทำอะไรคะ เตะครึ่งรอบเรียบร้อยค่ะ คาดเดาทิศทางยากนะคะ ลูกเตะแบบนี้เป็นแต้มของกองทัพบกค่ะ กองทัพบก2ราชนาวี1ค่ะ ดูค่ะภาพช้า เปิดมาลากไปแล้วครึ่งรอบลงเบาๆค่ะ2-1กองทัพบกเสิร์ฟออกไปค่ะในลูกแรก เหมือนเครื่องยังไม่ร้อนกันทั้งคู่นะคะ ลมแรงด้วยค่ะ เสิร์ฟครั้งที่2ค่ะ ปาดไปง่ายๆ เก่งลากมาฟาดสิคะแบบนี้โอ้โห ไม่เหลือค่ะ จ่อๆแบบนี้ก็ไม่เหลือค่ะ เป็นแต้มของราชนาวีค่ะ2เท่ากัน ตัดมาดูที่ภาพช้าค่ะ เสิร์ฟแบบนี้ เก่งก็ลากง่ายๆ และก็ฟาดแบบลงเต็มๆค่ะ เรียบร้อย ตัดมาที่ เกมเสิร์ฟของราชนาวีค่ะ2เท่ากัน เก่งเสิร์ฟหลุดนะคะในลูกแรก เสิร์ฟครั้งที่2ค่ะ Double fault ค่ะ เป็นแต้มของกองทัพบกนะคะ เสิร์ฟเสีย2ลูกค่ะ กองทัพบกนำนะคะ หลงเปิดได้ค่ะ พยายามเล่นลูกนี้แต่หลุดโต๊ะค่ะ เป็นแต้มของราชนาวีค่ะ3เท่ากันค่ะ ราชนาวีเสิร์ฟ เสิร์ฟออกไปอีกค่ะ เสิร์ฟครั้งที่2ค่ะ หลงเปิดได้แต่เล่นลูก2ต่อไม่ได้นะคะ เรียบร้อยค่ะ เป็นแต้มของราชนาวีอีกครั้งค่ะ ขึ้นนำแล้วค่ะ4-3ค่ะ จอดับอีกแล้วนะคะ เกิดการชะงักอีกแล้วค่ะ โอเคค่ะ จอมาแล้วค่ะ เล่นต่อได้ค่ะ
ถามโค้ชแนนถามโค้ชแนนเออถามนักกีฬา
เก่ง เสิร์ฟ เสิร์ฟแรกยังไม่มานะคะ ต้องเสิร์ฟครั้งที่2อยู่ค่ะ ได้อยู่ค่ะ เสิร์ฟครั้งที่2 เอชบอลค่ะ การเอชบอลในลูกเสิร์ฟจะต้องเสิร์ฟลูกนั้นใหม่นะคะ เป็นการเสิร์ฟครั้งที่2ใหม่ค่ะ ค่ะ กลับมาสู่เกมค่ะ โอ้โห เสิร์ฟยังไงให้เจ็บตัวนะคะ ลูกนี้ เสิร์ฟแรงจริงๆค่ะ กองทัพบก มาดูกันชัดๆนะคะ ลูกนี้เสิร์ฟยังไงให้เก็บตัว กลับมาอีกทีเป็นแต้มของราชนาวีเลยค่ะ ราชนาวีนำนะคะ กองทัพบก3 ราชนาวี6ค่ะ ดูค่ะ การลากของเก่งลูกนี้เรียบร้อย ไม่สามารถเก็บได้นะคะ 3-6 หลุดโต๊ะไปค่ะ ในการเสิร์ฟลูกแรก เสิร์ฟครั้งที่2 ปาดไปง่ายๆ เก่งลาก หัวลูกนี้เกี่ยวได้ค่ะ อ้าวหลงต้องแก้ค่ะ แก้ข้ามมา เก่งทำยังไงคะ โอ้โห ไม่เหลือค่ะ ไม่เหลือเลยจริงๆค่ะ ลูกนี้ แต้มเป็นของราชนาวีนะคะ 7-3 ค่ะ ราชนาวีนำกองทัพบกนะคะ ดูค่ะ ภาพช้า แปรไปให้เก่งลากนะคะ ชงเข่าฟาดเต็มๆค่ะ ไม่มีพลาดนะคะ ถ้าเป็นลูกลักษณะนี้ เกมเสิร์ฟของกองทัพบกลูกแรกก็ยังไม่มานะคะ เสิร์ฟครั้งที่2ค่ะ ดูค่ะว่ากองทัพบกจะเสิร์ฟยังไงนะคะ ปาดมาอีกแล้วค่ะ เก่งลาก ลากแล้วก็เรียบร้อยค่ะ เข้าซ้ายแบบนี้ก็หลังเท้าลงโต๊ะไปสวยๆค่ะ เป็นแต้มของราชนาวีนะคะ 8-3 ค่ะ ดูค่ะ การเสิร์ฟแบบนี้นะคะ เก่งบอก ง่ายๆครับพี่ กลับมาเป็นแต้เป็นการเสิร์ฟของกองทัพบกอยู่นะคะ เก่งเปิดได้ค่ะ ลูกนี้ก็ลากมา โอ้โห ขนาดเสิร์ฟแรกดีนะคะ เอาเก่งไม่อยู่จริงๆค่ะ แต้มของราชนาวีไปแล้วค่ะ 9-3 ค่ะ เปิดมา ชงเข่าแล้วก็โอ้โห เทคขึ้นไปเตะได้สูงมากนะคะ สลับกลับมาเป็นเก่งเสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟลูกแรกยังไม่ดีนะคะ เสิร์ฟด้วยขาซ้ายนะคะ ลงเน็ต แก้ลูกสองเป็นเสิร์ฟหัวค่ะ หลงลากมา โอ้โห เอาคืนค่ะ เอาคืน หลังเท้าเน้นๆของกองทัพบกนะคะ 9-4 ราชนาวีนำ ดูค่ะ เน้นเลยค่ะลูกนี้ กลับมาเสิร์ฟลูกแรกก็ยังไม่มานะคะ เก่ง เสิร์ฟครั้งที่สองค่ะ เสิร์ฟข้ามมา หลงเปิดได้ แปรข้ามไป เอ็ดบอลค่ะ ลูกนี้ต้องเล่นแต้มนี้ใหม่นะคะ ไม่มีผลกับคะแนนค่ะ เป็นฝ่ายราชนาวีเสิร์ฟค่ะ 9-4 เก่งเสิร์ฟดีค่ะ เปิดได้ หลงเคาะหัวข้ามมาเก่งลากแล้วค่ะ เอ้าหยอด หลงจิ้ม จิ้มซ้ายยังได้ค่ะ จิ้มซ้ายจิ้มขวาเก่งทำไร โอ้โห แบบนี้ก็ลากยาวๆ กระโดดเตะสูงๆเรียบร้อยค่ะ ช็อตนี้สวยค่ะ แต้มเป็น 10-4 ค่ะ ดูค่ะ โอ้โห จิ้มมาแบบนี้ เก่งบอกว่าผมขอนะคะพี่ เรียบร้อยค่ะ 10-4 ราชนาวีนำ ลูกแรกก็ยังไม่มาค่ะ เสิร์ฟครั้งที่สอง หลงเก็บได้และหลังเท้า เก่งก็เก็บได้ค่ะ หัวข้ามมา หัวไม่ข้ามนะคะ ลูกนี้กะจะเคาะข้ามแต่ไม่ข้ามเสียดายค่ะ มีอาการเสียดายเลยค่ะ โอเคค่ะ แต้มเป็น 10-5 นะคะ ราชนาวีนำค่ะ กระโดดปาด เก่งเกี่ยวได้และปาดด้วยซ้าย หลงก็ยังเก็บได้ค่ะ แก้หัวค่ะ ไม่ลงโต๊ะค่ะ เป็นแต้มของราชนาวีนะคะ ขึ้นแท่นอีกแล้วค่ะ 11-5 นะคะ สลับกลับมาเป็น กองทัพบกเสิร์ฟค่ะ 5-11 เสิร์ฟในลูกที่1นะคะ เสิร์ฟดีค่ะ เก่งเปิดได้ ลากมาหัวค่ะ โอ้โห หัวดี ลูกนี้เป็นแต้มทำให้เซตแรกราชนาวีชนะกองทัพบกไป 12-5 ค่ะ โอ้โห ถือว่าสู้กันได้สนุกนะคะ ดูค่ะ ลากมาปุ๊บ นึกว่าจะหยอดนะคะ ไม่หยอดค่ะ เหวี่ยงหัวไปเต็มแรงค่ะ ลูกพุ่งลงส่วนโค้งของโต๊ะรับไม่ได้นะคะ ดูค่ะ ดูการ แก้เกมของพี่ต้นนะคะ ถามว่าเก่งฟังไหมนะ <laughs> โอเคค่ะ
ข้างๆไม่ฟัง
สวัสดี 18 คนดูนะคะ
ช่วยแชร์ด้วย
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เพจสมาคมเทคบอลแห่งประเทศไทยเป็นเพจน้องใหม่นะคะ
กำลังสร้าง
กำลังสร้างค่ะ เราก็จะพยายามไลฟ์สดให้ทุกคนได้ดูแมตช์ของนักกีฬาไทยเยอะๆนะคะ มาค่ะ มาดูกันในเซตที่2ค่ะ เกมเสิร์ฟในเซตที่2เปิดเกมด้วยราชนาวีค่ะ ราชนาวีเสิร์ฟลูกแรก เสิร์ฟสวยเลยค่ะ เสิร์ฟฉลับโต๊ะลงไปโดนเท้าของกองทัพบกนะคะ ถือว่าเป็นแต้ม ราชนาวี1กองทัพบก0ค่ะ เสิร์ฟลูกแรกติดเน็ตค่ะ เสิร์ฟลูกที่2เสิร์ฟดีจริงๆค่ะ เสิร์ฟลูกนี้ฉีกขวาสุดนะคะ เป็นแต้มของราชนาวีค่ะ 2-0เสิร์ฟลูกนี้ออกไปนะคะ เสิร์ฟครั้งที่2ค่ะ Double fault เลยค่ะ เสิร์ฟครั้งที่2ติดเน็ตนะคะ เป็นแต้มของกองทัพบกค่ะ ราชนาวีนำ2กองทัพบก1ค่ะ เพลงนี้เสิร์ฟแต้มสุดท้ายค่ะ เปิดได้ค่ะ ต้องแก้หัวข้ามไป เก่งทำยังไง เก่งลาก ปาด โอ้โห ยังเกี่ยวได้นะคะ แต่หลุดค่ะ แทงเข่าหลุดนะคะ เล่นต่อไม่ได้ค่ะ เป็นแต้มของราชนาวีค่ะ นำ3-1 Change of Service นี่ สลับเสิร์ฟนะคะ เป็นกองทัพบกเสิร์ฟค่ะ 1-3 กองทัพบกเสิร์ฟ ลูกนี้ออกค่ะ คู่นี้เป็นคู่ชิงชนะเลิศแล้วนะคะ เสิร์ฟครั้งที่2ค่ะ เสิร์ฟปาดไปง่ายๆ เก่งเปิดมาลากแทงหัวค่ะ เป็นไงคะ หัวคืนกลับไป เก่งทำยังไงต่อ เก่งปาดคืนแต่โดนเน็ตค่ะ ลูกนี้ไม่ลงโต๊ะนะคะ เป็นแต้มของกองทัพบกค่ะ น่าเสียดายค่ะ ลูกนี้ กองทัพบกเสิร์ฟค่ะ 2-3 เสิร์ฟหลังเท้าดีค่ะ เก่งเปิดได้ ชงเข่า แก้หัวข้ามมา หลงเปิด ชง หลงปาดง่ายๆ เก่งเปิด ชง แล้ว โอ้ เก่งกระโดดเหยียบค่ะ แต่ก็หลงก็ทำได้ จิ้มซ้าย โอ้โห ลูกนี้ไม่ลงโต๊ะนะคะ เกมมันเร็วมากค่ะ บางทีนักกีฬาก็คิดไม่ทันนะคะ คนพากย์ก็ไม่ทัน กรรมการก็ไม่ทันค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ ดูค่ะ พยายามจะเล่น เอ้า ขวาไปแล้วนี่นะ ก็ต้องจิ้มซ้ายค่ะ 2-4 ค่ะ กองทัพบกตามอยู่นะ เสิร์ฟดี โอ้โห เก่งแตกค่ะ แอนตาซินไม่แจกนะคะ เพราะเป็นเทคบอลค่ะ กองทัพบกได้แต้มค่ะ 3-4 กองทัพบกเสิร์ฟค่ะ เกมเสิร์ฟของกองทัพบกนะคะ 3-4 ค่ะ เสิร์ฟครั้งที่1 เสิร์ฟดีค่ะ เก่งเปิดได้ ปาด หลงยังเกี่ยวได้แต่ เร่งตัวเองไปนิดนึงนะคะ กะจะปาดคืนแต่เร่งตัวเองไปค่ะ เป็นแต้มของราชนาวีนะคะ 5-3 สลับมาราชนาวีเป็นฝ่ายเสิร์ฟค่ะ เนี่ยค่ะ พยายามจะชงปาดแต่ ไม่ได้ค่ะ เร่งตัวเองไปนะคะ เก่งเสิร์ฟดีค่ะ หลงเปิดได้ จิ้มแต่ว่าไม่ลงโต๊ะค่ะ เป็นแต้มของราชนาวีนะคะ
รัวมาก
รัวมาก <laughs> ภาพช้าก็ไม่ทันค่ะคนภาคก็ไม่ทันค่ะ เน็ตค่ะ เสิร์ฟครั้งที่2นะคะ ต้องขออภัยท่านผู้ชม 20 คนด้วยนะคะ ไม่ทันจริงๆค่ะ เก่งเสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟครั้งที่2ออก double fault ค่ะ เป็นแต้มของกองทัพบกค่ะ 6-4 ค่ะ ราชนาวีเสิร์ฟดีค่ะ เปิดได้ แต่ต้องแก้หัวค่ะ แก้ลงมาเก่ง เปิดเร่งไปนิดนึง แต่ชงหัวเล่นได้ค่ะ ยังต่อ ปาดไปง่ายๆค่ะ เก่งเปิดและ <laughs> ลูกนี้อะไรคะ
เสียวเลย
เข้าเน็ตค่ะ โอ้โห ดูภาพช้ากันค่ะ เหมือนจะทันแต่ไม่ทันนะคะ โดนขอบเนาะ เอชบอลค่ะ
เล่นใหม่
เล่นใหม่ค่ะ เอชบอล ไม่ได้โดนเน็ตนะคะ เอชบอลค่ะ ลูกนี้เสิร์ฟดีค่ะ เปิดได้ แก้เข่าไป ไม่ลงโต๊ะค่ะ เป็นแต้มของราชนาวีค่ะ 7-4 ค่ะ ราชนาวีเสิร์ฟค่ะ 7-4 นะคะ เสิร์ฟดีค่ะ หลงต้องแก้ แต่ไม่ลงโต๊ะอีกแล้วค่ะ ลูกแก้ยังแก้ไขไม่ดีพอนะคะ เป็นแต้มของราชนาวีค่ะ 8-4 ค่ะ จอดับอีกแล้วค่ะ คุณฤทธินันท์บอกว่าเก่งขอเสิร์ฟหลังเท้าหน่อยนะคะ ผู้บรรยายจะตะโกนยังไงคะเนี่ย <laughs> ตัดกลับมาเป็นกองทัพบกเสิร์ฟนะคะ 4-8 ค่ะ หลงเสิร์ฟดีค่ะ เก่งเปิดได้ แก้มาค่ะ ลากซ้าย หลังเท้าดีค่ะ ลูกนี้ทำดีค่ะ เป็นแต้มของกองทัพบกค่ะ 5-8 ดีค่ะ ลูกนี้เริ่มแล้วค่ะ เริ่มเปิดชงเข้าฝักแล้วค่ะ กองทัพบกนะคะ 5-8 ค่ะ เสิร์ฟครั้งที่1 เอชบอลค่ะ เสิร์ฟครั้งที่1ใหม่นะคะ เสิร์ฟดีค่ะ เก่งเปิดได้แต่ไม่ค่อยถนัดค่ะ หลงเปิดได้เหยียบค่ะ ลูกนี้เป็น illegal attack นะคะ เป็น point ของราชนาวีค่ะ เป็นแต้มของราชนาวีค่ะ 9-5 นะคะ กองทัพบกเสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟดีค่ะ เก่งเปิดได้ ลากมา โอ้โห เปิดฝั่งนี้ลากไปฝั่งนู้น ยังเตะลงค่ะ สุดยอดจริงๆค่ะ ถ้าไม่ใช่เก่งทำไม่ได้นะคะ ลูกนี้
สมชื่อ
ดูค่ะ ใช่ สมชื่อเลย ดูค่ะ เปิดฝั่งนี้ ลากฝั่งนู้น แล้วกระโดดฟาดแบบ
อยู่นะ
สุดแรง ดูหน้าหลงยอมเลยค่ะ
ยอม
เตะอย่างนี้ก็ยอมสิครับ 15-10 ค่ะ กองทัพบกตามอยู่
เอาไปตั้งตรงกลางสนามเซ็นเตอร์
เสิร์ฟลูกแรกออกไปค่ะ ต้องเสิร์ฟลูกที่2ค่ะ เสิร์ฟครั้งที่2ของกองทัพบกค่ะ เสิร์ฟเคาะง่ายๆ เก่งเปิด หยอด หลง กระโดดครึ่งรอบบ้างค่ะ เป็นแต้มค่ะ นานๆจะเห็นกองทัพบกกระโดดฟาดครึ่งรอบนะคะ เป็นแต้มของกองทัพบกค่ะ 6-10 ไล่มาแล้วค่ะ สลับเป็นราชนาวีเสิร์ฟนะคะ ดูภาพช้าอีกทีค่ะ ลูกนี้สวยๆค่ะ โอ้โห ช็อตนี้ต้องแคปเก็บไว้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เก่งมาแล้วค่ะ เสิร์ฟหลังเท้านะคะ เสิร์ฟครั้งที่2ค่ะ 10-6 เสิร์ฟดี หลงเปิดได้ เคาะ ไม่ลงโต๊ะค่ะ เป็นแต้มของราชนาวีค่ะ ขึ้นแท่นแล้วค่ะ 11-6 ค่ะ ดูค่ะ เก่งจะหลังเท้าไหมคะ เรียบร้อยค่ะ หลังเท้า เรียบร้อยค่ะ ตามคำขอค่ะ ตามคำขอคุณฤทธินันท์นะคะ เก่งจบด้วยหลังเท้าค่ะ แต้ม 12-6 นะคะ สรุปผลการแข่งขันนะคะ ราชนาวีชนะกองทัพบก 2-0 เซตค่ะ แชมป์ในประเภทชายเดี่ยวก็คือบุญคุ้มทิพย์วงศ์นะคะ จากสโมสรราชนาวีค่ะ อันดับ2นะคะ กองทัพบกค่ะ
ปีศาจ
อภิศักดิ์สารชรนะคะ ส่วนอันดับ3ชายเดี่ยวครองร่วมกันนะคะ เป็นของกองทัพอากาศค่ะ และสโมสรเชียงใหม่ไทยเทคบอลค่ะ
ตรงนี้ไม่บังกรรมการนะครับ บัง กำลังเรียนรู้อยู่มันยังงงๆอยู่
พี่ว่ามันต้องสูงขึ้นอีก
ใช่
ในการแข่งขันคู่ถัดไปนะ ในไลฟ์ถัดไปนะคะ เดี่ยวหญิงค่ะ ระหว่างสโมสรวูแมนกับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ เดี๋ยวกลับมาชมกันค่ะ